พี่แต้มจะส่งหมายมาหาผมข้อหาหมิ่นประมาทใช่ไหมฮะ โอ้ ผมน่ะเอาเรื่องจริงมาพูด นะครับที่ว่าพี่แต้มเนี่ยเอารองเท้าลูกชายมาใส่ นะครับรองเท้าที่พี่แต้มใส่คู่ประมาณ2-3 หมื่นคะแนนนะ 2-3 หมื่นคะแนนนะพี่แต้ม จะเป็นรองเท้าหนัง คัตชูสไตล์นะครับแล้วไม่นั้นก็รองเท้ากีฬาแต่รองเท้าวัยรุ่นใส่อย่างเงี้ย ผมก็ รู้ว่าพี่แต้มเอารองเท้ายืมของลูกชายมาใส่โชว์ไงนะฮะ <laughs> พี่แต้มว่าผมหมิ่นประมาท โอ้ยพี่แต้มไปเต้าข่าวบอกผมนั่งไลฟ์นี่ไม่ใส่กางเกงในบ้าหรือเปล่าคนไม่ใส่กางเกงในนั่งไลฟ์เนี่ย <laughs> เป็นไส้เลื่อนไตห่าสินะครับ <laughs> คนแก่ก็แซวกันไปแซวกันมา <laughs> ผมเนี่ย คือ คนเนี่ย ถ้าเกิดว่าอายุ70เข้าไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากโตนะครับจะมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโตนะครับ ก็ ไอคนที่บางทีจะไปฉี่เนี่ย ยังถอดกางเกงไม่ทันเลย นะครับถ้ากรณีที่ เวลาเราไปนอนโรงพยาบาลเขาไม่ให้ใส่กางเกงในครับเพราะว่าเวลาจะฉี่เนี่ยมันจะถอดกางเกงในไม่ทันนะครับแต่พี่แต้มเขารัดกุมกว่าผมครับ กางเกงนงเกงในเขาไม่ใส่เขาใส่แพมเพิร์สเลย <laughs> พี่แต้มนี่ใส่แพมเพิร์สเลยนะครับ <laughs> พี่แต้มนี่ใส่แพมเพิร์สเลยนะครับมาเนี่ยนะฮะ โอ้ ไอเรื่องใต้สะดือเนี่ยเราก็ <laughs> ไม่อยากจะมาพูดนะมาแม่วางตัวหล่อไฮโซเลยแต่ว่าใส่แพมเพิร์ส <laughs> สาวๆเห็นว่าพี่แต้มหล่อเปิดไปเนี่ย เขารู้เลยใส่แพมเพิร์สเลยนะฮะมาจะดูที่ก้นแกจะใหญ่ๆครับดูเนี่ยก้นจะใหญ่ๆข้างหน้าจะ นูนๆนะครับแพมเพิร์สนะครับเนี่ย <laughs> ไพศาลลองขอดูพี่แต้มเด เวลาไปยืนฉี่ด้วยกันน่ะพี่แต้มจะไม่ยืนฉี่ที่โถ จะต้องปิดห้องเข้าไปกระมิดกระเมียนแบบผู้หญิงเลยเพราะแกใส่แพมเพิร์ส <laughs> ทนายไพศาลลงไปดูเด้อ <laughs> เมื่อก่อนผมก็ไม่รู้ครับว่าพี่แต้มใส่แพมเพิร์สฮะ เพราะว่าผมเนี่ยชอบเป็น โรคในช่องท้องเดี๋ยวปวดเกร็งในช่องท้องเดี๋ยวท้อง เสียบ้างอะไรบ้างพี่แต้มบอกเอาผมมี เอาแพมเพิร์สมาให้เอ้า ผมว่าพี่แต้มนี่แพมเพิร์สหลานหรือเปล่าบอกไม่ใช่ผมใช้เองนะครับผมใช้เองบอกโอ้โหพี่แต้มแม่เดี๋ยวนี้พัฒนาใช้แพมเพิร์สแล้วเหรอเนี่ย ผมก็เข้าใจว่าพี่แต้มเนี่ยใส่แพมเพิร์สเพื่อเอาไว้พกข้าวหลามไงนะครับ <laughs> แล้วมันหลายตังค์นะแพมเพิร์สอะนะครับแพมเพิร์ส ถ้าเมื่อก่อนเราเป็นนักกีฬาเราจะใส่ Sportster เนี่ยมันจะอุ้มเหมือนกระจับนักมวยอะแล้วก็ เพื่อไม่ให้เป็นไส้เลื่อนนะครับนะ พออายุ7พี่แต้มแก่กว่าผมปีนึงนะพี่แต้มมาเนี่ย พี่แต้มเลยแม่เดี๋ยวนี้พัฒนาเล่นแพมเพิร์สเลย <laughs> แพมเพิร์สผู้ใหญ่ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีแพมเพิร์สผู้ใหญ่เราคิดว่ามีแต่แพมเพิร์สเด็กนะฮะ ท่านแต้มบอกเอาความจริงมาบอกว่าผม ไม่ชอบใส่กางเกงในใช่ไหมฮะ <laughs> โอ้ยผมไม่ได้รัดกุมแบบพี่แต้มเนี่ยนอกจากพี่แต้มก็ไม่ใส่กางเกงในแต่ใส่แพมเพิร์ส